สวัสดีค่ะนะคะสำหรับ บี เอ็ม ไนน์ นะคะ ในร่างกายของเรานะคะจะมีจุลินทรีย์อาศัยอยู่ สี่ร้อยถึงห้าร้อย สายพันธุ์นะคะ มี เอ่อ หนึ่งร้อยล้านตัวนะคะ มีน้ำหนัก สอง กิโลกรัมค่ะ พบมากที่สุดที่ระบบทางเดินอาหารโดยเฉพาะในลำไส้ใหญ่นะคะ อันนี้จุลินทรีย์เหล่านี้นะคะ ก็จะมีหน้าที่ช่วยในการ ทำงาน ของลำไส้ค่ะ อันที่สองนะคะ ก็จะช่วยย่อยไฟเบอร์นะคะ หรือเส้นใยอาหารนั่นเองนะคะ สาม ช่วยในการดูดซึมสารอาหารในร่างกายค่ะ สี่ ก็ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายให้แข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะ ห้า ช่วยเรื่องการ ควบคุมน้ำหนักนะคะ ภายในลำไส้ของ ของเรานะคะ ก็จะมีทั้งจุลินทรีย์ที่ดีและจุลินทรีย์ที่ไม่มีไม่ดีก็คือจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์อยู่รวมกันอย่างสมดุลนะคะ เมื่อไหร่หากร่างกายของเราหรือลำไส้ระบบทางเดินอาหารเสียสมดุลนะคะ ก็เกิดความผิดปกติก่อให้เกิดโรคหรืออันตรายต่อสุขภาพได้นะคะ นั่นคือระบบภูมิคุ้มกัน อ่อนแอก็จะเจ็บป่วยง่ายนะคะ แล้วก็ระบบย่อยอาหารทำงานผิดปกตินะคะ ก็คือเกิดท้องผูกนะคะ ไม่ขับถ่ายนะคะ ก็คือไม่ถ่ายทุกวันนั่นเองนะคะ มีภาวะอ้วนนะคะ นั่นก็คือมีไขมัน มีคอเลสเตอรอล มีความดันนะคะ มีเบาหวานนะคะ มีภาวะ วิตกกังวลแล้วก็ซึมเศร้านะคะ สาเหตุที่ลำไส้เสียสมดุลก็เพราะว่าความเครียดนะคะ หรือพักผ่อนน้อย หรืออายุมากขึ้นนะคะ หรือการใช้ยาปฏิชีวนะนะคะ รวมถึงการรับประทานยาบางชนิดเป็นประจำนะคะ พวกยาแก้ปวด นะคะ ยาคุมกำเนิด หรือยาระบายนะคะ รับประทานอาหารที่ ไม่มีโภชนาการนะคะ ก็คือไม่ถูกต้องไม่ครบห้าหมู่หมู่นะคะ ห้าหมู่นะคะ ดื่มน้ำอัดลมชากาแฟนะคะ แอลกอฮอล์เป็นประจำนะคะ ก็คือ ทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะคะ บี เอ็ม ไนน์ ก็จะนะคะเป็นนวัตกรรม ที่เป็นจุลินทรีย์ นะคะ เพื่อชีวิตนะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ ที่เพิ่มจุลินทรีย์เพื่อชีวิตให้กับร่างกายของเรานะคะ บี เอ็ม ไนน์ ช่วยอะไรบ้างนะคะ สำหรับ บี เอ็ม ไนน์ ก็จะช่วยในการควบคุมน้ำหนัก นะคะ ช่วยปรับสมดุล ระบบขับถ่ายนะคะ ช่วยป้องกันโรคท้องร่วงนะคะ ช่วย การดูดซึมน้ำตาล นะคะ ลดลงนะคะ แล้วก็ช่วยควบคุม ระดับไขมันในร่างกายนะคะช่วยต่อต้านเชื้อโรคนะคะเช่น โรคภูมิแพ้นะคะโรคติดเชื้อทางเดิน หายใจแล้วก็ทางเดินปัสสาวะนะคะแล้วก็ช่วย ลดคอเลสเตอรอลนะคะแล้วก็ช่วย ในอาการติดเชื้อในลำไส้เช่นท้องเสียนะคะลำไส้อักเสบนะคะแล้วก็ช่วยบรรเทาอาการท้องผูกท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ แก๊สในกระเพาะอาหารนะคะก็ช่วยด้วยนะคะช่วยเรื่องกลิ่นตัวและกลิ่นปากด้วยค่ะนี่ก็เป็นประโยชน์ดีๆนะคะที่ใช้เป็นประจำทุกวันก็เห็นผลเลยทำให้มาบอกต่อกับทุกคนนะคะเดิมตัวเองก็ทำงาน ของสมาคมแพทย์แผนไทยส่งเสริมสุขภาพนะคะช่วยเหลือแนะนำสุขภาพให้กับคนที่มาใช้บริการนวดไทยหรือคนที่ เรียนนวดนะคะของเราก็จะมีเปิดอบรมหลักสูตรนวดไทยเพื่อสุขภาพหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงด้วยนะคะ มีใบประกาศนียบัตรให้ค่ะนะคะใครที่สนใจจะเรียนเพื่อไปเปิดสถานประกอบการเพื่อสุขภาพ หรือเรียนเพื่อไปสมัครงานก็จะมีใบประกาศให้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษคุณนำไปสมัครงานได้ทั้งในและต่างประเทศหรือไปขึ้นทะเบียนหมอนวดไทย ได้ทุกจังหวัดเลยนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนก็นำใบประกาศไปขึ้นทะเบียนหมอนวดไทยได้ทุกจังหวัดกับกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนะคะ นี่ก็คือเป็นงานหลักของ ตัวเองนะคะชื่อณภัคทองพัฒน์นะคะเป็นเลขาธิการของทางสมาคมเป็นประชาสัมพันธ์แล้วก็ทำหน้าที่ดูแลเอกสารทุกอย่างนะคะของสมาคมก็เชิญชวนให้ทุกคนมาดูแลสุขภาพ ให้แข็งแรงนะคะ ด้วยแพทย์แผนไทยนะคะด้วยการนวดไทยแล้วก็ ใช้สมุนไพรควบคู่ไปด้วยนะคะสำหรับการดูแลสุขภาพนะคะก็มีสินค้าต่างๆมากมายเลยนะคะที่ดีและมีประโยชน์ต่อสุขภาพของทุกคนนะคะสมาคมไม่ได้ไปจัดกิจกรรมหลายที่ด้วยกันนะคะไม่ว่าจะไปเผยแพร่ความรู้ในวัดนะคะ ให้กับผู้สูงอายุให้กับเด็กในโรงเรียนนะคะ ระดับประถมและมัธยมนะคะแล้วก็แล้วก็ไปเผยแพร่ความรู้ใน องค์การบริหารส่วนตำบลอบต.ทั่วประเทศนะคะแล้วก็งบของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นะคะงบของหน่วยงานราชการทุกที่เลยนะคะเราก็ได้ไปเผยแพร่ความรู้ให้กับอสมนะคะองค์การบริหารอาสาสมัครของทางโรงพยาบาลส่งเสริมตำบลนะคะหรือ ผู้พิการนะคะผู้ดูแลผู้พิการนะคะในการที่จะนำความรู้ไปประกอบอาชีพ หรือผู้สูงอายุนะคะที่จะนำความรู้ไปดูแลสุขภาพกันเองในชมรมผู้สูงอายุ นะคะหรือเด็กนักเรียนนะคะก็สามารถนำความรู้ ไปแบ่งเบาภาระผู้ปกครองได้นะคะหารายได้พิเศษช่วงวันหยุด เสาร์อาทิตย์หรือช่วงปิดเทอมนะคะไปใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ช่วยเหลือ พ่อแม่ได้ค่ะนะคะขอบคุณมากค่ะ